It's good to dance.
สวัสดีค่ะ แล้วเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับฟองเบียร์และบูธทรีบอร์ดแบนสำหรับภายในงาน Commart Summer 2013 ค่ะนะคะก็เรียกว่ารวบรวมนะคะกับโปรโมชั่นสุดพิเศษไว้หลากหลายแบรนด์และที่สำคัญเลยวันนี้ทรีบอร์ดแบนของเราไม่ยอมน้อยหน้าแน่นอน แต่ว่าจะมีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บภาพมาให้ชมกันและรวมไปถึงค่ะ ภาพบรรยากาศตลอดทั้งงาน Commart และที่สำคัญเลยวันนี้เรามีกับศิลปินนะคะที่เรียกว่ากำลังโด่งดังเลย เดี๋ยวจะไปดูว่าเขาจะมาโชว์อะไรเดี๋ยวยังไงติดตามกันได้นะคะกับ Tree Broadband
Everybody's moving through this beat, you know you like it. So put away that act, girl, don't try to hide it. You know you wanna get out on the floor, so don't fight it. I got you looking at me, baby, don't deny it.
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะฟองเบียร์ก็มาอยู่กันที่บริเวณด้านหน้าฮอทางเข้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า ภายในบูธกิจกรรมนะคะของ Tree Broadband ภายในงาน Commart Summer 2013 จะมีอะไรมาฝากกันบ้าง เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ
Me, baby, don't deny it.
Don't act like you don't know what I'm saying. Put away your phone while you got me waiting. This beat is
เอาละค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่บูธกิจกรรมจาก Tree Broadband แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาบอกว่า Tree Broadband Summer นี้ฟินเวอร์จะฟินเวอร์แบบไหนนะคะเดี๋ยวตามมาดูเลย นี่เลย จะไม่ฟินได้ยังไงคะ เพียงแค่คุณสมัครนะคะอินเทอร์เน็ต Tree Broadband อินเทอร์เน็ตบ้านที่ไม่ต้องใช้เบอร์บ้านแล้วเนี่ย ได้ของแถมกว่า 5 รายการทั้งของพันธมิตรของเราก็ดี หรือว่าจะเป็นของ Tree Broadband ด้วยและที่สำคัญเลยได้บัตร Wi-Fi ไปใช้งานถึง 1,500 นาทีด้วย ฟินเวอร์แน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในบูธกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง และที่สำคัญฝากไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวรอติดตามว่านาทีทองจะมีอะไรพิเศษแล้วก็ในกิจกรรมแต่ละรอบนะคะ เราแจกกระจายกันขนาดไหนเดี๋ยวติดตามกันเลยค่ะ
It's gonna make you move. You gonna rock that body. I got you in the mood. I know you like to party. I'm gonna make you move. It's my main objective. You know what to do.
I only wanna get your mood right. You know you can't deny that it feels right. So if you wanna roll while you're losing control, I'm being honest with you. I just wanna make you dance.
I know what you came here for, you know what I'm saying. I see you over there moving, girl, why you faking? Now they playing my song, it's got you 20 playing.
It. Everybody in the place go crazy when I play it. I'm kinda wondering if you can keep up with me. If you think you can, then get out on the floor with me. If not, I don't mind, girl, you're gonna miss me. Party into the night, you probably wanna kiss me.
It's gonna make you move, you're gonna rock that body. I got you in the mood, I know you like to party. I'm gonna make you move, it's my main objective. You know what to do.
Feel the beat, come on. Feel the beat, jump. Feel the beat, come on. Feel the beat, come on. Feel the beat, jump. Feel the beat, you know. I'm gonna make you dance.
ค่ะตอนนี้เดี๋ยวลากันไปก่อนค่ะ ไปเจอกันได้ที่เวทีกลางขอบคุณค่ะ
ครับไปเจอกันได้ครับ
คมนี้เท่านั้น สอบถามโทร 1530 หรือศูนย์บริการทั่วประเทศ
สวัสดีนะคะทุกท่านเลยค่ะขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่กิจกรรมจาก Tree Broadband ค่ะ เราก็มาอยู่กันที่บริเวณเวทีกลางนะคะสำหรับงาน Commart Summer นะคะ 2013 ค่ะ
I would say when I grow up, I wanna be famous, I wanna be a star, I wanna be in movies. When I grow up, I wanna see the world, drive nice cars, I wanna have movies. When I grow up, be on TV, people know me, be on magazines. Get it.
ค่ะก็สำหรับการอัปโหลดคลิปนะคะ คือพวกเราเนี่ยใช้เน็ตของ Tree Broadband ค่ะ ก็เลย
ค่ะ
อัปโหลดได้อย่างราบรื่นไม่มีติดขัดเลยค่ะ
อ๋อ แล้วก็สำหรับใครที่บอกว่าอยากจะอัปโหลดหรือดาวน์โหลดให้อย่างราบรื่นแบบนี้อย่าลืมนะคะกับอินเทอร์เน็ต Tree Broadband ด้วย โดยเฉพาะในงานนี้มีโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะ ให้คุณฟินเวอร์อย่างแน่นอน แต่ว่าตอนนี้ค่ะเรียกว่านะคะ มี 7 หนุ่มนะคะรอเราอยู่นะคะ เป็นศิลปินน้องใหม่จาก Mono Music พร้อมกับนะคะซิงเกิลใหม่ล่าสุดที่เขารอที่จะอวดโฉมให้กับทุกๆท่านได้ดู พร้อมกันแล้วขอเสียงปรบมือให้กับ EVO 9 ค่ะ
Everybody's on the floor, you know I play it.
It's gonna make you move. You gonna rock that body. I got you in the mood. I know you like to party. I'm gonna make you move. It's my main objective. You know what to do.
I only wanna get you mood right. You know you can't deny that it feels right.
So if you wanna roll, why you
เราแบบไม่กระตุกนะครับ ต้องเลยครับทรีบอร์ดแบนครับมีโปรโมชั่นใหม่ๆครับ
ใช่
590 บาทราคาเดิม 10 เมกครับ
ถูก
แล้วถ้าเกิดอยากดูโปรโมชั่นอื่นๆต้องติดตามที่ 1530
รับรองว่าดูแบบ HD เนี่ยไม่กระตุกแน่นอน
ใช่แล้ว
ไม่ต้องรอโหลด
I'm kinda wondering if you can keep up with me.
บ๊ายบายจบกันซะแล้วค่ะกับงาน Commart Summer 2013 นะคะสำหรับใครที่พลาดงานนี้ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในงานหน้านะคะ แต่จะเป็นงานอะไรติดตามกันได้นะคะกับ Three Broadband สำหรับวันนี้ฟองเบียร์และก็น้องตีลากันไปก่อนนะคะ เจอกันได้ค่ะ บ๊ายบาย
I know you like to party. It's my main objective. You know what to do. Feel the beat, come on, feel the beat, jump, feel the beat.